สวัสดีครับ กลับมาพบกันกับพระธรรมนำชีวิตอีกครั้งนะครับ เช้าวันนี้ ผมมีภารกิจที่จะต้องเดินทางไปโคราชตั้งแต่ 6 โมงเช้านะครับ จึงขอแบ่งปันพระเจ้าของพระเจ้ากับพวกเราจากพระธรรมเฉลยธรรมบัญญัติเรื่องความรักมั่นคงของพระเจ้านะครับ ในพระธรรมเฉลยธรรมบัญญัติบทที่ 5 ข้อ 6 ถึง 10 เราคือพระยาเวห์พระเจ้าของเจ้า ผู้ได้นำเจ้าออกจากแผ่นดินอียิปต์คือออกจากแดนทาส ห้ามมีพระเจ้าอื่นนอกเหนือจากเรา ห้ามทำรูปเคารพสำหรับตน เป็นรูปสิ่งใดซึ่งมีอยู่ในฟ้าเบื้องบน หรือบนแผ่นดินเบื้องล่าง หรือในน้ำใต้แผ่นดิน ห้ามกราบไหว้หรือปฏิบัติรูปเหล่านั้น เพราะเราคือพระยาเวห์พระเจ้าของเจ้า เป็นพระเจ้าที่หวงแหน ให้โทษของบิดา ตกทอดไปถึงลูกหลานของผู้ที่ชังเรา จนถึง3ชั่ว4ชั่วอายุคน แต่แสดงความรักมั่นคงต่อคนที่รักเรา และรักษาบัญญัติของเรา จนถึงนับพันชั่วอายุคน พี่น้องครับ เมื่อพูดถึงคำว่าความรักมั่นคงคนอิสราเอลจะคิดถึง3เรื่องนี้นะครับว่า 1. พระเจ้าทรงเลือก ในความรักมั่นคงของพระเจ้าพระองค์ทรงเลือกพวกเขานะครับ 2. พระองค์ทรงอดทน ในความรักมั่นคงของพระเจ้าพระองค์ทรงอดทนต่อพวกเขาซึ่งเราจะเห็นว่าพระองค์ทรงอดทนอย่างมากนะครับ 3. พระเจ้าทรงให้อภัย ในความรักมั่นคงของพระเจ้าพระองค์ทรงให้อภัยพวกเขานะครับ พระเจ้าพระยาเวห์เป็นพระเจ้าที่ยังคงมีความรักมั่นคงต่อพวกเราเสมอด้วยนะครับ จึงทรงประทานพระเยซูคริสต์มาเพื่อเรา ในความรักมั่นคงของพระเจ้านั้น พระองค์ทรงเลือกพวกเราทุกคน และนำเรากลับมาคืนดีและเป็นบุตรของพระองค์ด้วยพระเยซูคริสต์ ในความรักมั่นคงของพระองค์นั้น พระองค์ทรงอดทนต่อเรา เมื่อเวลาเราทำผิดบาป ในความรักมั่นคงของพระองค์ยังคงให้อภัยเราเสมอด้วยความรักมั่นคงของพระองค์ ที่ยังคงดำรงอยู่เป็นนิจ พี่น้องครับ พระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงรักและนำเราออกมาจากการเป็นทาสของความบาปนะครับ เราจึงเป็นของพระองค์ พระเจ้าทรงรัก และหึงหวงหรือหวงแหนเรานะครับ พระองค์ไม่ต้องการให้เราไปนมัสการพระอื่นหรือไปรักพระอื่นพระองค์สัญญาว่าจะอวยพรคนที่รักพระองค์และรักษายึดถือถ้อยคำของพระองค์เป็นพันชั่วอายุคนนะครับ ในพระธรรมสดุดีบทที่ 136 ข้อ 1 ข้อ 23 และข้อ 26 จงขอบพระคุณพระยาเวห์เพราะพระองค์ประเสริฐ เพราะความรักมั่นคงของพระองค์ดำรงเป็นนิจ พระองค์ทรงระลึกถึงเราผู้อยู่ในฐานะต่ำต้อย เพราะความรักมั่นคงของพระองค์ดำรงเป็นนิจ จงขอบพระคุณพระเจ้าแห่งฟ้าสวรรค์ เพราะความรักมั่นคงของพระองค์ดำรงเป็นนิจ พี่น้องครับผมขอให้กำลังใจทุกคนด้วยความว่าเพราะความรักมั่นคงของพระองค์ดำรงเป็นนิจอยู่ในชีวิตของพวกเรานะครับ พระเจ้าทรงเลือกเรา ทรงอดทนต่อเราและทรงให้อภัยเราเสมอนะครับ พี่น้องครับให้เราอธิษฐานด้วยกัน ข้าแต่พระบิดาเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่สูงสุด เพราะพระองค์ทรงเป็นความรัก และความรักของพระองค์มั่นคงดำรงอยู่เป็นนิจ ความรักของพระองค์ไม่เคยเปลี่ยนแปลง เราจึงใช้คำว่าความรักของพระองค์เป็นที่สุดความรักของพระองค์มั่นคงและดำรงอยู่เป็นนิจเราขอบพระคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงเลือกเรา ขอบพระคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงอดทนต่อเราและเราขอบพระคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงให้อภัยเราเสมอ ขอบพระคุณพระเจ้า ขอทรงโปรดเมตตาในวันเวลาที่เรากำลังหลงเจินไปให้เรารู้ว่าเพราะความรักมั่นคงของพระองค์เรามีโอกาสที่จะกลับมาหาพระองค์เสมอเพราะว่าพระองค์ทรงเลือกเรา และพระองค์ทรงอดทนต่อพฤติกรรมของเราอย่างมาก และในการอดทนนั้นพระองค์ก็ให้อภัยเราเสมอด้วย ขอบพระคุณพระเจ้าสำหรับพระเยซูคริสต์สำหรับพระวิญญาณของพระองค์ที่ทรงสถิตอยู่กับเรา อธิษฐานทูลขอพระองค์และขอบพระคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน พี่น้องครับวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับกับพระธรรมนำชีวิตโดยผมวุฒิ วงศ์สรรเสริญครับ